สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้าที่จะมาถึงพี่น้องในวันนี้อยู่ในสดุดีบทที่ 77 นะครับ ผมให้หัวข้อว่าการไตร่ตรองด้วย2มุมที่แตกต่าง ในพระคัมภีร์สดุดี 77 ข้อที่ 12 ถึง 14 ได้อ่านว่าข้าพเจ้าจะตรึกตรองถึงราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์และลำพึงถึงราชกิจอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าวิธีการของพระองค์บริสุทธิ์พระองค์ใดจะยิ่งใหญ่อย่างพระเจ้าของเราพระองค์คือพระเจ้าผู้ทรงกระทำอันอัศจรรย์ผู้ทรงสำแดงฤทธานุภาพของพระองค์ท่ามกลางชนชาติทั้งหลาย ตอนนี้เป็นคนที่เขียนเนี่ยนะครับชื่อว่าอาซาบเนี่ยได้อธิบายถึงตัวเขาเนี่ย ข้อ 1 ข้อ 2 บอกพลิกไปพลิกมาตลอดคืน นะครับซึ่งไม่สามารถจะหลับได้ทั้งที่เขาคร่ำครวญถึงพระเจ้า ความทุกข์เนี่ยนะครับก็ไม่ได้บ่งบอกว่าเรื่องอะไรนะครับแต่ว่านอนกระสับกระส่ายทั้งคืน หลายคนอาจจะเคยเข้าเฝ้าพระเจ้าเนี่ยนะครับแต่ไม่พบสันติสุข ทั้งที่ใช้เวลาทั้งคืนกับพระเจ้า การใช้เวลากับพระเจ้านานเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นคำตอบของสันติสุขของชีวิตถ้าหากเรามีมุมมองที่ผิด ดังนั้นเองเรามาดูความการใคร่ครวญถึงพระเจ้าสองแง่ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอันที่หนึ่งก็คือการใคร่ครวญหรือการไตร่ตรองที่เต็มไปด้วยความสงสัย ตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่10เนี่ยนะครับข้อ1ข้อ4มีคำกริยามากมายที่แสดงถึงว่าเขาเอาจริงเอาจังกับการอยู่ใกล้พระเจ้าเช่นข้อ1ร้องทูลข้อ2แสวงพระองค์เหยียดมือขึ้นอธิษฐานไม่หยุดข้อ3คิดถึงพระเจ้าครวญครางตรึกตรองข้อ4ปิดตาไม่ลงข้อ5พิจารณาข้อ6ภาวนาตรึกตรองและเสาะหา จะสังเกตว่านี่คือท่าทีที่เขาทำ นะฮะแต่ว่าผลที่เกิดขึ้นคือ เขากลับอ่อนละอาใจ ตลอดคืนที่เขาแสวงหาพระเจ้า มันดูเหมือนว่าเป็นการเหนื่อยเปล่า ยังไงก็ตามความทุกข์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่เขาไม่แสวงหาพระเจ้าแต่เกิดขึ้นจากมุมมองที่ผิดมุมมองอย่างไรเขาเต็มไปด้วยความสงสัยและคำถามมี4คำถามด้วยกันครับที่เขาถามพระเจ้าในข้อ7พระองค์ทอดทิ้งเป็นนิจหรือข้อ8พระสัญญาสิ้นสุดแล้วหรือข้อ9พระองค์จะไม่กรุณาอีกแล้วหรือ และพระองค์หยุดความสงสารแล้วหรือเต็มไปด้วยความสงสัยข้อสรุปก็คือพระองค์เปลี่ยนไปข้าพระองค์จึงทุกข์ใจ พระเจ้าเปลี่ยนเหรอครับพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแต่เขากลับไปไม่ถึงพระองค์เท่านั้นเอง พอต่อมาข้อ11ถึง20การไตร่ตรองของเขาเปลี่ยนไปครับเขาไตร่ตรอง ด้วยท่าทีใหม่คือด้วยความเชื่อข้อ11ข้าพเจ้าจะระลึกถึงราชกิจใช้คำว่าจะนะครับจะจดจำการอัศจรรย์สมัยก่อนหมายถึงมีมุมมองใหม่ละ ข้อ 13 เลยบอกว่าข้าแต่พระเจ้าวิธีการของพระองค์บริสุทธิ์พระองค์ใดจะยิ่งใหญ่อย่างพระเจ้าของเราเขารู้ว่า ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าควบคู่กับความบริสุทธิ์ถ้าปราศจากความบริสุทธิ์ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านั้นจะไม่ถูกสำแดงออกและตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาอาจจะทำบาปต่อพระเจ้าเป็นเหตุให้ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าไม่เกิดขึ้นกับเขาเขาเลยกลับมาทบทวนบทในเรื่องราวเก่าๆนะครับข้อ 15 ถึง 20 เขามาระลึกถึงเหตุการณ์ที่ทรงไถ่อิสราเอลออกจากอียิปต์ นะฮะแล้วเขามายอมรับในข้อที่ 19 ว่าพระมันคาของพระองค์อยู่ในทะเลพระวิถีของพระองค์อยู่ในน้ำมหึมา ถึงกระนั้นรอยพระบาทของพระองค์ก็ไม่มีใครรู้ซึ่งหมายถึงว่าพระองค์เต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่เกินความเข้าใจ สรุปในวันนี้เมื่อไรก็ตามที่เวลาที่เราจะใคร่ครวญถึงพระเจ้าต้องมีพื้นฐานที่สำคัญคือ จะเข้าเฝ้าพระเจ้านานเพียงไรไม่สำคัญ มุมมองต่อพระเจ้านั้นต้องมีความเชื่ออย่าเบื่อจะใคร่ครวญพระวจนะเพราะจะนำเราไปพบสันติสุขในใจทำให้ไม่ต้องนอนกระสับกระส่ายมือก่ายหน้าผากเพราะความสงสัยพระเจ้าอวยพรครับ